สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง ดิฉันเด็กหญิงอนงนาถโน Pim pada นนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกนภาเสนสอน รองประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทาของพวกเรา ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ Cover Bay เป็นทางเดินที่พวกเราเดินเข้าโรงเรียนในทุกๆเช้า สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
นี่ก็คือพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเรา เป็นพระพุทธรูปที่ชาวอนุบาลเลิงนกทาเคารพนับถือเป็นอย่างมากค่ะ
นี่ก็คืออาคารกันเกราสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ
อาคารเฟื่องฟ้าสร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ
อาคารทองอุไร สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และบริเวณใต้ถุนอาคารก็ยังเป็นโรงอาหารชั่วคราวของพวกเราค่ะ
นี่คือหอประชุมอเนกประสงค์ที่พวกเราใช้ทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะ
และอาคารที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คืออาคารราชพฤกษ์ ซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นป ห้า ป หก และห้องเรียนพิเศษ ภาษาอังกฤษ Intensive English Program หรือ ไอ อี พี ตามพวกเราทั้งสองคนขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบ คือ ห้องเรียนแบบปกติและห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ปัจจุบันมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ไปชมบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนกันเลยค่ะ
สำหรับอาคารนี้นะคะก็คืออาคารอนุบาล สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นอนุบาลปีที่ สาม ค่ะ
บริเวณนี้คือรั้วโรงเรียนของพวกเรา ซึ่งสร้างมานานจึงทำให้มีสภาพทรุดโทรมและบางส่วนพังทลายตามกาลเวลา
ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกำแพงที่พังทลายลงในช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็บ่ปลอดภัยปานใดแล้วเนาะบ่ปลอดภัยปานใดเพราะว่ามันเด็กน้อยกระโดดกระเดดย่านมันขาหักแขนหักหั่นล่ะนี่ก็เห็นไหมก็ได้ก็ดีคือกันเด้ล่ะเฮ็ดประตูออกประตูเข้านำแน่อย่ามิดชิดคักหลาย
อยากให้ซ่อมแซมค่ะ เพราะกันนักเรียนออกจากโรงเรียนแล้วก็ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ
ค่ะ จะได้เพิ่มความสวยงามให้กับโรงเรียน แล้วก็มีสีสันมากขึ้นค่ะ
สร้างรั้วใหม่ค่ะอยากให้ซ่อมแซมค่ะเพราะว่าจากที่ผ่านมานะคะด้านฝั่งทางตึกใหม่ตึกราชพฤกษ์แล้วก็อนุบาลนี่ก็มันก็พังแล้วค่ะมันไม่มีมันอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กได้ก็คืออยากจะให้มีรั้วรอบขอบชิดหน่อยค่ะ
ให้ซอยกันเนาะคนละห้าบาทสิบบาทก็ยังดีแม่นบ่แม่นเพื่อเราคุณเพื่อหลานเฮานั่นล่ะได้เข้าโรงเรียนอยู่นี่
ส่วนลูกๆเท่านั้นแหล้วศิษย์เก่าพวกที่ออกไป เออ ให้ให้มาเฮ็ดช่วยค่ะ
ค่ะขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านที่ใจบุญหรือว่าศิษย์เก่าที่อยู่ที่ทางไกลหรือว่าในอำเภอเลิงของเรามาร่วมกันสร้างรั้วให้น้องๆอลนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ในวันนี้ที่พวกเราทั้งสองคนได้พาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบโรงเรียนของพวกเรา จะเห็นว่ามีจุดจุดหนึ่งที่สำคัญคือรั้วค่ะ ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องสร้างและซ่อมแซม เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนักเรียนอนุบาลเลิงนกทาทุกคนค่ะ
และนี่จึงเป็นที่มาของโครงการระดมทุนสร้างรั้ว หกสิบ ปี สามแยกเพื่อน้องอลน ในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่เลขที่บัญชี สามสองห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ห้าแปด ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา ระดมทุนรั้ว หกสิบ ปี สามแยก
และในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ